สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาถึง ดอยสปันแล้วครับนะครับ นี่วัดสปันข้างบนเนี่ยครับก็เลยจาก จากแม่น้ำมางมาหน่อยครับอุ่นไอมางนะครับท่านผู้ชม พอผมเข้ามาหลายเที่ยวแล้วครับไม่ได้ขึ้นมาทางนี้นะครับ <laughs> ผมก็ ถาม คนข้างล่างบอกว่าอุ่นไอมางกับสปันอันเดียวกันไหมนะครับ ก็ตอบแบบว่า ไม่ใช่ครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับอันเดียวกันครับอุ่นไอมางข้างล่างนู่นนะครับที่ มีบ้านพักแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างล่างนู่นนะครับอันเดียวกันครับเข้ามาทางสายสปันอันเดียวกันนะครับ เราเป็นมาถึงบ่อเกลือก็ ถ้ามาจากอำเภอเมืองก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามามาถึงสามแยกที่ บ่อเกลือก็เข้ามาสปันเลยครับ จากสามแยกที่บ่อเกลือก็ประมาณเข้ามาประมาณสิบกิโลเมตรก็ดู ดูขวามือนะครับ จะมีป้ายบอกว่า หมู่บ้านสปันเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาลึกลึกประมาณผมว่าประมาณ ห้ากิโลเมตรได้ครับ แล้วก็เข้ามาบนวัดนี่ก็มีลานจอดอยู่กว้างครับ รถยนต์ก็จอดได้ประมาณสักสามสิบคันได้ครับ ขึ้นมาตอนนี้ตอนเช้าครับวันนี้วันที่ เดี๋ยวผมเช็ควันที่ก่อนนะครับวันที่อะไร แปดโมงเช้าวันนี้วันที่อะไรเนี่ยที่หกแล้วนะ เนี่ยน่าจะเป็นวันที่หกแล้วครับวันจันทร์แล้วครับท่านผู้ชม เรามาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ ส่วนใหญ่ก็มานอนข้างบนเนี่ยครับบนวัดนี่แหละครับมานอนกลางเต็นท์นะครับข้างบนมีการกางเต็นท์ก็มี ลานกางเต็นท์อยู่ครับบรรยากาศครับดูครับ ข้างล่างนู้นก็จะเป็น หมู่บ้าน จะเป็นหมู่บ้าน ผมว่าหมู่บ้านสปันนะครับท่านผู้ชม หมู่บ้านสปันไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่บ่อเกลือเพราะบ่อเกลือมันเขาเลยมาประมาณสักสิบกิโลเมตรแล้วไม่น่าจะใช่ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นไอหมอกขึ้นมาตอนบนดินแล้วครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศใน ในบนวัดสปันก็ทางก็ชันครับ รถ รถยนต์ขึ้นมาได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคงพาท่านผู้ชมไปครับ ไปดูด้านนู้นว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเดินทางชันครับท่านผู้ชม <coughs> ไปกันเลยครับ <coughs> ไม่ใช่ครับที่แรกว่าจะกลับนั่งกล้องก็ก็ก็ขี้เกียจว่าจะมาตัดต่อ <laughs> เพราะว่าไปพักที่ <laughs> รีสอร์ทเพราะว่า รู้สึกว่า Wi-Fi ไม่ค่อยแรงครับเพราะแย่งแย่งกันใช้ Wi-Fi ครับ ไปนอนทีก็ มาในคณะเราก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ท่านครับ เวลานอนก็แย่งกันใช้ Wi-Fi Wi-Fi <laughs> อ่อนแล้วครับ เวลาจะโหลด วิดีโอก็คงจะลำบากใช้เวลาหน่อยครับหมุนติ้วๆอยู่นั่นแหละครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะ นะครับบรรยากาศด้านด้านล่างครับ ทางนู้นครับ แล้วไม่กลับหน้ากล้องแล้วมองหน้าผมไปตลอดกันแล้วกัน <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงามครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เข้ามาประมาณสัก เกือบห้าสิบท่านได้ครับ ผมว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะนอนที่นี่นะครับเพราะตื่นเช้าครับอย่างผมไปนอนที่บ่อเกลือก็ ขึ้นมาก็ยังทันอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากครับท่านผู้ชม แปดโมงครึ่งครับแปดโมงเช้าครับ แปดโมงสามสิบโอ้อากาศเย็นหนาวครับ เพราะว่าแต่ละท่านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วครับ <laughs> เหมือนเราอยู่ เหมือนเราอยู่เมืองนอกเลยครับ <laughs> นี่คุณผู้หญิง <laughs> อยู่แถวนี้ครับ เป็นดินหญ้า เลี่ยงแล้วครับเพราะว่าแถวนี้จะเป็นเป็นจุดชมวิวของการถ่ายทำครับแถวนี้จะเกลี้ยงหมดแล้วครับ หญ้าไม่กล้าขึ้นแล้วแถวนี้ <laughs> โบราณโทษครับอากาศเย็น
ไหนไหนไปเดินตรงโน้นไหม ไปเดินตรงโน้นไหม
อ๋อเดี๋ยวนั่นเขาน่าจะไป
ด้านซ้ายมือท่านผู้ชมก็จะเป็น
ไปไหม
ร้านกาแฟครับ
เพราะว่ารถจอดตรงนี้แล้วก็เดิน
ร้านร้านกาแฟก็กินกาแฟร้อนๆได้ครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเขาจะไปกินกาแฟป่ะ
อืม
แต่ขึ้นมาน่าจะกินกาแฟร้อนๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถึงจะเข้าบรรยากาศ
จะไปต้น
มันจะมันจะลำบากช่วงหน้าหนาวถ้าเป็นภาคเหนือ
อืม เออ
เวลาตากผ้าผ้าไม่แห้ง
แล้ว
ผมเคยไปบวชพระแล้ว
<laughs>
รู้เลยบางทีลามันขึ้นบางทีนะ
เออ
มันเป็นจุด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 ดำๆไปแล้ว
เออ มันไม่แห้งดีใช่ไหม
แต่ถ้าเหมือนไปอยู่ในป่ามันไม่แห้ง
มันเยอะความชื้น
ครับ
<laughs>
แต่พี่เกียรติไปขึ้นไป อืมเดินไปเนาะ
เรา
เดี๋ยวเดินน้ำมารีจะเดินไปทางนี้
มันไม่จะตามพี่มาก็ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
เออ
ตอนนี้ขอยืน
เดี๋ยว ตอนนี้มันชันมากครับท่านผู้ชมเราก็เดินระมัดระวังครับ <laughs> วันนี้ก็คลิปยาวๆนะครับท่านผู้ชม เราคงจะไม่ตัดคลิปครับเราเสียดายครับ <laughs> ก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมสักสิบนาทีเอาไหมครับสิบนาทีได้เนาะ <laughs> เอาเราเดินไปครับ ไปเดินกันไป ชมบรรยากาศกันไปครับ
แม่น
<coughs>
ถ้าต้องบนลงบ่ได้ต้องลงขึ้นมาบ่ได้เลยนี่
นี่แสงแดดเริ่มเข้ามาครับโอ้โหแสงแดดก็ จัดจ้านแต่แสงแดดไม่ร้อนครับ เพราะอากาศเย็น
ตื่นไปแล้ว เก็บไปเอาไป ดู
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมหอมกาแฟเข้าจมูก <laughs>
เลยนะร้านที่มีล้างซื้อ
เออครับร้านกาแฟก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามามากมายครับ เช้านี้ครับ เนี่ยท่านผู้ชมจับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเหมือนกันครับท่านผู้ชม จุดชมวิว
ดีมาก
ตรงนี้พี่สาย ให้โดนแสงด้วยสวย
อืม ท่านผู้ชมทั้งบ้านถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมากันได้นะครับ ขึ้นมาทางวัดสปันนะครับท่านผู้ชมถนนทางก็ดีครับดีดีจัดหลายครับท่านผู้ชมจะเทคอนกรีตครับขึ้นมาสบายครับ
สายยังเหงา
ท่านผู้ชมถ้าหารีสอร์ทนอนมาได้ก็มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ครับนี่แถวๆนี้ครับ <laughs> มากางเต็นท์กางอะไรกันได้ครับท่านผู้ชม ก็ คงจะไม่ลงไปนะครับเพราะแดดจัดจ้านครับคงจะอยู่แถวนี้ร่มต้นไม้เนี่ย <laughs> อาศัยต้นไม้ครับ
มาถ่ายตรงร้านกาแฟไหม พี่สายถ่ายตรงร้านกาแฟไหม
อ่าเดี๋ยวพอดีผมขอถ่ายรูปครับ ให้คุณผู้หญิงหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมคงจะ เดี๋ยวผมคงพักกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต่อคลิปนะครับ แล้วครับเราคงจะเดินขึ้นไปแล้วครับ กลับไปที่ลานวัดครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ โอ้ ทางชันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> ทางชันมากครับ ท่านผู้ชมครับหูตานี่จริงๆครับท่านผู้ชมผมกำลังเดินไปนี่แหละครับ โอ้ ทั้ง
บ่ได้พูดคือว่าเจ้าของนั่นเป็นเจ้าเจ้าเป็นละจอดไปเลย
โอ้
อ๋อถ้าขี่มอเตอร์ไซค์กับจอดรถได้อ๋อแบบที่บุญ เออเขาบอกที่จะจอดแล้ว นี่พูดมาจากหัวช่างตังนะ
<laughs>
ครับครับ
แต่เขาบอกว่าเอ๊ะจอดแล้วเขาบอก
อืม
เรียนกลุ่มเนาะ กลุ่ม
เออ อ่ะเราเราเราขึ้นไปครับท่านผู้ชม ขึ้นไปทางนู้นครับ ดีลานจอดรถนี่ก็ เป็นร้านกาแฟนี่ก็จอดรถได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับกินกาแฟตรงนี้ก็มาจอดรถตรงนี้ได้ครับท่านผู้ชม แต่แถว จะขึ้นดอยข้างดอยวัดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ โอ้ รู้สึกว่า
เดินเร็วๆอย่าไปเบรกเยอะ ไปให้เป็น
ขณะเราฟิตร่างกายแล้วครับเวลาเดินนี้ขึ้นเขายังเหนื่อยแล้วครับ <laughs> เพราะฟิตร่างกายมาหลายวันแล้วครับ เพราะว่า เดินวันหนึ่งก็ประมาณสักสามกิโลเมตรครับ ฝึกเดินนะครับ ช่วงนี้ก็วิ่งไม่ค่อยไหวแล้วครับ <laughs> เจ็บเข่าเลยเลยฝึกเดินครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศเนินแบบนี้ครับนี่ขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นไปข้างไปวัดบนครับอ่า วัดสปันบนนู่นนะครับ นะมาเก็บบรรยากาศครับตอนนี้ก็เป็นทีมงานของพวกเราทางนั้นแหละครับตรงนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวขอทีมงานเราขออาจารย์แมนแล้วก็น้องแล้วก็น้องมาลีแล้วก็ น้องไม้ครับเข้าเข้ากล้องด้วยพอดีจะปิดปิดคลิปตรงนี้แล้วครับ คงจะปิดคลิปท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับสำหรับสี่ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับขอลาไปก่อนครับขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะครับบ๊ายบายครับ